สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนครับ เอามื้อนี้พากันมา ไล่ม่องครับไล่ดางครับพี่น้อง สิมาหาปลา กินข้าวปลาครับ รอเบิ่งครับ มาจาก สี่หาคนนี่แหละครับพี่น้อง สิพากันมา หากินข้าวปลาเราหาปลาไปกินบ้านครับ สิได้หรือไม่ได้ครับ รอเบิ่งครับ นี่ครับมากันครับ มีแต่วัยรุ่นครับ
พระเอกนางเอกบ่มี
วัยรุ่นรุ่นเก่าครับพี่น้อง
นักวิชาการนักหาปลา
<laughs> นักหาปลา <laughs> เอาครับมื้อนี้ นี่ครับน้องครับพี่น้อง นี่ เอาครับพอยมวนก็มาครับเอารถเพิ่นมาแล้วครับเนี่ย
อ่าสวัสดีครับอืมโอเคมื้อนี้มา
นี่ครับ
ไล่ปลาคือเก่าล่ะ อืม
ผู้ใดกับหูจักแล้วครับนี่
หาปลา อืม
พอยมวนครับ
อยู่บ้านก็บ่มีเวียก หากินข้าว
<laughs> ไว้รุ่นรุ่นเก่าครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้แต่ไว้รุ่นเลยครับเนี่ย มากัน หาคนครับผู้นึงไปเอาเรืออยู่ครับ เดี๋ยวก็จะลงเรือพุ่นแล้วครับพี่น้อง
พ่อ
รอเบิ่งครับ
มาหาพ่อที่ไส
มาหาท่าพ้นพิสัยแล้วครับพี่น้อง
นี่เนื้ออาชีพเขา
อืมนี่ ดาราไหมครับเนี่ย <laughs> ส้มดาราเก่าครับ <laughs> เอาครับ
เอาบ่ดอก
เรือมาแล้วครับพี่น้อง ได้เรือมาแล้วครับ
น้ำมาจับบ่
เรือพ่อใหญ่หลงครับ
ฮะ ฮัลโหล
ฮะ
แถวนี้น้ำมาจับเลยบ่เนี่ย
ไว้น้ำจับเบิดน้องนี่แหละแต่ว่าเรียกใส่หม่องใส่ออก
อุปกรณ์
บ่ว่านแหบ่ได้เป็นบ่
บ่มันวางยึดหนองจังได้อยู่
หาปลา
พี่มองหาไป
ว่านแหหมายถึงว่าเห่า
พี่ยางมาพี่ก่อนยางมาพี่
มาพุ่น
ฟังฟังกัน
หมายถึงว่าเห่าบักหอย
ไปอยู่กลาง
ปานบ่อยู่ฟัง
เขาสิดังทั้ง หัวเรือ ครับขึ้นเรือครับพี่น้องครับ <laughs> บ่เคยขี่เรือเทียครับเอ้า เออเอ๊บเนี่ย
เออลัดออกไปไง
หลักๆแล้วครับพี่น้อง
สี่
เนี่ย แล้วก็เอามองไล่ลงไปครับ
ปล่อยเลย
ไล่ไปครับ
ลมตั้งกันลมอย่างเดียวเลย
ไล่ไปเรื่อยครับพี่น้อง
แค่นั้นของก็บุกใหญ่ นี่แหละ ไว้ ปลาย้อนปลา บอกว่าใครมีคนหาสองสามคนหาปลา แค่ต้องไปเพียง
กำลังกลางไปครับพี่น้อง
มันก็เครื่อง ประมาณ
ไกลละ
วันนี้มีแต่วัยรุ่นครับมา วันนี้บดดีครับพี่น้องบดแดดครับ
ฝนตกมื้อเช้า
ครับ เมื่อเช้าอยู่บ้านกับฝนตกครับ ฟ้าครับ เอาดังนี้สุดแล้วครับนี่ สักหลักลงไปครับ บัดนี้มองอย่างบัดนี้
สี่เส้น
สามเส้นกลางแล้วครับบัดนี้เอาสี่เส้นลงไปครับบัดนี้
เครื่องแล้วละ สี่เส้นพอ
บัดนี้เอาสี่เส้นลงครับ สามเส้นนี่กลางลงไปแล้ว เอาสุดเราพี่น้อง นี่ ดัง หัวนี่สุดเราครับนี่ ที่สักหลักครับ
อันนี้ก็ยัง อยู่แล้ว
ครับ เข้าไปทางเลิกครับพี่น้อง
เห็นมองเหรอ
กติกลางอีกครับสามเส้นครึ่งครับ
ถือปลาหรอบ่
ครับกลางอีกครับดังหนึ่งครับพี่น้อง
กดลง ว่ามันอีดอีดอีด
สามเส้นครึ่งกลางอีกครับ
เลิกไว้เลิกสามสามสิบตาสามสิบห้าตาคมเลิก
ความลึกนั่นคือสามสิบห้าตาครับสามเส้นครึ่งครับ
ตัวก้อนนั่นสี่เส้นนั่นเลิกห้าสิบตา
ตัวก้อนสี่เส้นห้าสิบตาครับ ความลึกของมันครับ อันนี้
ไปไป
เลี้ยงดึงด่างดึงด่างครับพี่น้อง <laughs> โอ้ดักกลัว เอากลางเล่าแล้วครับพี่น้องครับ ปันนี้สีไลครับ สักไปเรื่อยครับ พวงเลี้ยง ส่วงเลี้ยงครับ
หันหน้าไป
เอาหันหน้าไปทางพุ่น กำลังไล่ครับพี่น้อง อันสวงเลี้ยงเมียนเดียวครับ อืม อ่ามันดังสวงเลี้ยงเลยไหมอืม ครับเออ ไปครับแลนแล้วครับปลา ว่าลูกแม่น้ำโขงเขาครับ
เก่า
ไปเรือ
เก่า ห้าสิบปีแล้วเว้ย เก่าเก่าห้าสิบปีก็รอบ คือเก่านี่เนาะ
เอา ลูกแม่น้ำโขงเก่าเพิ่นว่า พายเรือ ไล่ไปครับ
ที่กลางๆเนาะ
กลางมองเราก็ไล่ครับ
แต่น้ำมีอันนี้มีกลางเด้อ
ลูกแม่น้ำโขงเก่ากับเป็นผู้พ่ายครับ
เข้าอะไรให้เราเลย อ่าคุณทั้ง
เออบอกเขาเสียงไปนี่หว่า ปวดแล้วมันเห็นใจ
เอาครับ ไล่เราก็ย้ำครับพี่น้องมาเนี่ย นี่ครับ ไล่เราก็ย้ำครับ สิถึกยังบ่ครับพี่น้องครับ รอเบิ่งครับ
น่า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 โอ้ กำลังถือ สิได้เลี้ยอยู่ดอกบัดนี้
ปิ้งกินเที่ยงได้ปิ้งกินเที่ยงน้องกินข้าวกินข้าวน้อง
ว่างหันเอาไว้ เออ อืม
เบิ้ง
เอากินข้าวน้องซื่ออืม
เบิ้งทางนี่
อืม อืมโอ้ตรงเลยเว้ยมีแต่ปลาน้องเดียวเนาะ
เบิ้งจอมันได้ไหม
นี่เดียวลูกแม่เชียวเด้นี่เนาะ เฮ้ยปลา
หยุดมือหัน
ปลาขาวน้อยครับพี่น้อง
ตัวนี้
ด่างสามเซนครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับได้ครับ
ของไปจากได้ก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ
จับ
จับ
ถึงถือปากจับพร้อมครับ
ของไหนสิว่าไม่บอกผู้ลังคนบ่ฮู้จักเด้
นี่ครับโอ้
ประสูตรนี้ประสูตรนี้
อ๋อปลาสูตรน้อยครับนี่
ได้ไปสูตรแล้วครับ นี่ครับ
ดูฮอดปลาสูตรน้อยบัด้นี้
โอ
น้อยแค่น้อยก็เป็นปลาตองครับ
เมื่อนี้หากิน หากินข้าวสวยพร้อมครับ อ่าเหลือเราก็สิเอาไปบ้าน เพื่อนก็สิให้อะไรดอกครับ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เพื่อสงสารอยู่
เจ้าหัวเจ้าน้อง
ขอเพื่อนอยู่ ขอไปอยู่ไปกิน ถือมาอีกสองครับพี่น้องเอาเอาใส่ของครับ
กระทั่งกระทั่ง
ใส่กระสังครับ ใช่ครับ อึ๊บเนี่ย
ดังนี่ดังไม่ถือซ้ำนี่ดังเก่ายังสิถือหลายตัว
ครับ
บอกว่าจะว่าน้อยน้อยน้อยนะ
ยางไปแล้ว
บักหอยข้าหอดมอง
นี่ตอนที่สองครับพี่น้อง
ข้ามองทีเส้นบักหอย
สามเส้น สามเส้นขวน
ครับ ด่างสองครับ กลางแล้วก็ไล่ไล่แล้วก็ยามครับยามแล้วก็นี่แหละครับ
ยามแล้วก็
ผลงานครับพี่น้อง
กด
นี่ นี่ตอนที่สองครับ ดังก็ได้ หัวที่สอง
ใหญ่เงือแตกแล้วครับ พวกเนี้ยพวกนี้
ใส่กระสังครับ ปลดออกแล้วก็เก็บใส่ของใส่กระสังครับ
เออมันยากมัน
น้ำมันจับ
น้ำหมกจับ
สายน้ำมันจับนี่โคตรบ่ได้ใส่บ่ได้อีก
ว่าถ้าเราเข้ากันกับ
บ่สามอย่างหรอกครับน้ำบักจับครับพี่น้อง
เขากันเอ้ยจำยิบไว้กันละ
น้ำบักจับมันไหลครับ ทั้งปลดปลาทั้งปลดน้ำบักจับครับ เบิ่งครับ ปลากระถือน้ำบักจับกระถือครับ พี่น้องไม่เคยเห็นน้ำบักจับครับผู้ลังคนครับ นี่ครับให้เบิ้งครับ
เหยียบมันด้วยล่ะ เหยียบเก็บไปที่ พี่น้องเลย สามงามสามงามสี่งามหมดอยู่น้ำ
นี่ครับ สามงามสี่งามครับ พลิกทางไหนก็หงายทั้งนั้นครับ นี่ นี่ครับน้ำจับครับ พลิกข้างทางนี้ขึ้นมา
อย่างไง
ก็ตั้งเทียงคือเขาครับ อันตรายครับนี่นี่อยู่น้ำน้ำครับ
อ่ะสามคนละ
ช่วง หน้าฝนเนี่ยมันสิงามครับ โป่งขึ้นมาเต็มหนองครับ
พูดพูดพูดโอ้
พอสิเข้านาแรงมันก็ ตอนมันตายครับ หมากมันก็จมลงดินครับ อยู่พื้นครับ ยางคนยางเนี่ยรู้สึกว่า
ตายเข้ามาพี่ละตายตาย
ยางไปเลยครับปักตีนปักขาครับ
กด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 พอแล้วพอแล้ว
แล้วครับสองตัว อืม
เต็มสองแต้ม
พอสมควรอยู่มันมองสี่เส้นเครื่องบ่
สี่เส้นถวน
สี่เส้นทวนว่าจันเออนั่นนั่นนั่นตัวปลา นั่นเห็นบ่ครับเนี่ยโอ้ย อืมก้อยก้อยก้อย <laughs> นั่นตัวหนึ่งขึ้นมาอีกแล้วครับนะ
ได้ไปเรื่อยครับ
เออ มันก็สิได้ไปเรื่อยๆนะอืม
ไอ้พยายามทนนั่น
อืม
จะพาไป
ไป
ตายขึ้นมาหาคอยพี่ ตายขึ้นไป
อ่ะ
เอาตรงตรง
ลูกแม่น้ำโขงเก่าครับ นี่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูกแม่น้ำโขงเก่าครับ
ตายตรง ตรงขวดลงเลยเลย
<laughs> นี่ครับ
ตรงพอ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  นี่กันมีอีกสองตัว
อืม อืมยังอีกสองตัวสั่น
ยับเข้าไปใกล้บ่ได้บ่
โอ้ยเนาะ
เออ
เจ้ามัน อยากไก่คักเนาะ ติดตามใจเจ้าซะไป
<laughs> โอ้ยผู้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ไอ้ถ่ายคลิปให้ครับ
ได้สอน
อืม
ได้บอกเขาว่าถ่ายคลิปก็ได้
บ่ได้อยู่ใกล้เออ
ตามใจเจ้าบ่ขืนคำพ่อวาด ขี่ใช้ศาสตร์หมอนแจ้งก็สั่งตามนางเอ้ย
เซียนแม่น้ำโขงครับ <laughs> ถ่ายคลิปให้ครับ
บ่เคยมองอัน
เอาพี่น้องครับ
บ่เคยใส่นะ
ก็ถือไปบัดละตัวสองตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับ
ว่าได้เล็บอยู่หรอกครับ
พอได้อยู่ครับ แต่กินสวยแท้ครับมื้อนี้สูตรครับ
อืม
ไปสูตรครับพี่น้อง เอาเอาใส่ ของครับ
ลงน้ำจ้ะเนาะ
แยกกับโยกเยกโยกเยกครับ <laughs> ครับ โอ้ ครับ โอ้ โอ้ครับ <laughs> ถือไปเรื่อยครับ โอ้
พอรุ่นอยู่
หมานอยู่ครับพี่นี่ มาวันนี้หมานอยู่ครับ เอาครับย้ำแล้วเหรอครับพี่น้อง ยังตอนที่ กลางไม้อีกครับ
กินปลากินเที่ยงกัน
วันนี้จะไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินตรงครับเนี่ย หาเห็ดอยู่เห็ดกินตอนเที่ยงครับ กินข้าวสวยครับพี่น้อง ไปครับ ขึ้นฟังจังเบิ้งครับ น้อง
ชึบ
ไปลงไป
เอาลงสิไป ใส่หม้องถาครับใส่ดางถาครับ นี่นี่ครับได้ครับ รอบแรกครับ นี่ครับโอ้
แข่งบ่ได้แข่งบ่ได้
ได้กระสังหนึ่งครับ รอบแรกครับ ไปครับเพชรยุ้ยกินครับพี่น้อง
นั่งสิบเบียดเหรียญแล้วเนาะ ไปประกีนั่งหันใจถิ่นก็
ครับ ก้อยครับพี่น้อง
อืม
ฟักก้อยครับ <laughs>
แล้วเราหมดแดง
ถือว่าก้อยหลายครับพี่น้อง
หืม
สี่หาคนครับ
หมดแดง
มีบ่แถวนี่
พอยมวนก็ลักฟักอยู่ครับ อันนี้ สิปิ้งครับอันนี้เรียกว่าปิ้งครับ
โอ้ไรด้านเดียวน่ะ
ด้านเดียวครับ
ปัดโทษปัดโทษ
นี่
พักกันนั่งกัน
นี่ครับ นี่เอามาปิ้งครับ
ได้ด้านเดียวเด้เนี่ยอันสาสามด้านเสียทำได้
ด้านเดียวครับพี่น้องครับ
ได้เพราะสามด้านมาแล้วมาเลย
ปลาข้าวซอยครับ ข้าวซอยปลาค่อยล่ำวะ นี่ปลาข้าวซอย
โอ้ย้ายไกลไปทางไหนมื้อนี้
เรียกเอาไว้ปิ้งครับพี่น้องครับ
ไกลๆว่าสิแง่หั่งบะแดงแต่ว่าสิสงสัยไอ้สิแง่อยู่แถวบ้านน่ะมันโซ
นี่ครับ
นี่ก็แต่ว่าอันดอกจานซุปแซ่บนี่แล้วกัน
เขาให้กินไม่เป็นก่อนเนาะ นี่มันให้ไปอยู่ คือก็แพ้เพกับอยาก
แต่ว่าใบม่วงมันยังให้กินอยู่
ก็แพ้เพกับก็อยากไหมเป็นเคยนั่นนะ
ไหนมาทางนี้คนพวกควรกินตัวแนวดิ
ใส่ให้มันพอ
ปิ้งครับ
สามหีบสี่หีบนี่กินไปไหน
ว่ายกินหลายเนี่ยมันกินบ่เบิดเด้
อืม
พอดีพองาม
พอดีพองามละ
อืม
กินหลายๆกับกินบ่เบิด
กินหลายๆ กินซื่อๆกาว่าถือพวกละสองตัวสามตัวก็กินบ่เหลือแล้ว
เอาว่าซ้ำนี่บ่ ครับปิ้งปลาครับพี่น้อง
ต้องอีกตัว
อู้ตะแซ่บครับเดี๋ยวมั้งนะ
เอาไว้ยังต้นยัง
เดี๋ยวเบิ้งครับเดี๋ยวเบิ้ง กดแหมกำลังแหมครับ
อู้เศร้า
โอ้ตะแซ่บครับพี่น้องว้า
ดูหน้าก่อน
กินสาบานเขาเบิดครับ
ว่า
<laughs> ปิ้ง หาค้อนครับปิ้งบัก หลายเยอะครับ
ใช่ค่ะ
มาครับมาครับ
แล้วล่ะแก้ว แก้วมา
กินข้าวครับพี่น้องครับ
แก้วไปเดี๋ยว
แก้วประเดียกบ่อน
แก้ว
ปิ้งปลาก้อยปลาครับ
เอ้ยไทยมันคักๆเด้อเพื่อนล่ะ
นี่ครับ
นี่พริกเหมือนแก้วพริกพริกพริก
มึงเด้อ เลย
โอ้เพิ่นน่ะกิน
พริกพริกพริกอย่าง
ให้เพิ่นเบิ่งในเพียง
บักพริกนั่นบ่มีบัก
กล้อง
โอ
พริกต้น้
เพิ่
ครับ
พริกหน่วย
นน่ะสีก เออ
ปิ้งปลาครับ
โอ้กินก้อยมั้งนะ
อันนี้ก้อยปลาครับนี่
อืม
ลาบปลาลาบปลา
ปึ๊บเข้าไป
อืม
อืม
สุดยอดสุดยอดครับ
สุดยอดเลย ใครก็จะบ้านมันอยู่ปากเนาะ ครับ
ปวดขา
นั่งขับเปียกนั่งบ่ได้
นะกินข้าวครับพี่น้องครับ
ปีละเทียปีละเทียกินข้าวน้อง เจ้าปนี้ญาติสองสามมือมาอีกก็ดอก
แต่มือมาบ่จักแล้วมา
ครับปิ้งปลาออกปล่อยปลาครับ
ผู้หญิงมา
อืม
แบบใต้แบบ
ลองมึงครับ
เขาท่าเขาท่า ปลา
นี่บูก็ว่าสิไปอยู่นะ
ไปหมดแล้วก็บอกอยู่
โอ้ครับครับ
ทุ่งยางใช่แล้ว
เอาชูเนี่ย
อืม เก็บคำยังไงลองนะ
ทำยังไง
เออพ่น
อ๋อ
โอ
ไม่
้
ไม่กินปลาปิ้งข้าวตัวเดียวเลยเขาจะค้ำกัน
พ่นอ่ะ
มามา
อืม
เอาไปโอ้สุดยอดเลยครับ
เขาท่าเขาท่าสุดยอด
ก้อยห่างๆก็แซ่บว่ะ
พี่น้องครับ
อืม สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวปิ้งปลาครับ
ก้อยห่างๆก็แซ่บ เปรียบกัน
สิมาห่วงเรื่องอย่างเรื่องอย่างอยู่หั่นล่ะ
อืม
ปลามาเข้าไปหั่นเบิดบ่
ยังยังเนาะ
กินข้าวให้อยู่
บ่อนเติมเติมอยู่ในหั่นแล้วปลาตอง
อืม
ตอนประกอบอยู่
อืม
ประเทศอยู่เทียนึงบ่กิน อ่านแล้ว
ผักกับผักกระโดดน้ำครับพี่น้อง
คันมาห้ามกันคนเฮามันกินหากินตามซอกกันเด้
ผักกระโดดน้ำครับเดี๋ยวก้อยครับ ปิ้งปลากระแสบครับปลาแดกบองครับ
อ๋อเอาขามันมา
ก่อนเคยเห็นอยู่เทียนึงลงเทียนเนี่ย
เออหัวหอม
ไปอยู่
ใส่ผู้เขียวดีกัดโปะ แม่นบ่
เพียแต่วัยรุ่นเขียวว่าใครมีปันไดปันไดครับ
ไปเหมือนทั้งแล้วเลย
<laughs> มีแต่วัยรุ่นครับ <laughs> วัยรุ่นสมัยเก่า
ไปเหมือนบ่เหลือ เออบ่ได้เอาหมามากินกลางเนาะ
มาบ่ายอยู่เว้ย
หมามันอยู่กับเจ้า บอกมาก็จะเลาะกันละ ตอนบักเฮียนมันมาอยู่แล้วมันเคยไปเคยมา ทุบหน่อยๆมันมันสิมาเปลี่ยนมา
บ่มานำอ่านอยู่หวะ
มีไปสองเที่ยมี เขาอะไรเขาเรียนใส่เรียนมาตำเพิงรถเจ้าของรถเจ้าของเหยียบ <laughs> บ่ไปอีกจักเที่ย
กระลาไปยังบ่
อืม มาไป เหยียบ ว่าถึงผู้ละสามตัว บ่แม่นตัวเนี่ย
นั่น ทำขายขายไหม
กินไม่ได้เอาถิ่มมาติดบ้านไปรถไป
ครับ ปล่อยปลาครับ
โอ้หักสุดยอดเลยแทบ ทางจำเป็นก็ได้ ย่องกินเจ้าของละ
อืม
พุทธหนึ่งหาปีให้พ่อ
อืม เว้ยเสียกแม่ไหมครับ ดาราไหมครับ หาปียังพอเจอจัง
โอ้สุดยอดเลย เอาไปเนี่ยจัด
สุดนี้ทีมงานเขาครับไปใช้ไปกันครับหาอยู่หากินครับ
นั่นบ่หมาย
เบิดสุยางครับพี่น้องครับ
อืมเที่ยงลิ้นเลย
นี่ครับปล่อยปลากับเบิดครับ
อืมแซ่บ
ยังแต่ไปแดกบองกัน
อืม
ติดด้วย
อืมแซ่บก็แซ่บผมบ่
ปล่อยปลาเบิดเลยครับฝีมือครับผู้เฮ็ด อันนี้ครับ
ปิ้งปลาว่าสิกินบ่
ปิ้งปลากับ
ว่าสิกินบ่เบิดไก่เบิดปิ้งปลา
เบิดครับ อืม ปลาวาสิบ่เบิดก็ยังเบิดอยู่ครับพี่น้อง กินข้าวปลาแล้วมันแซ่บครับ อืม
แต่ว่ามันบ่ปลาไปไหนกันลงเข้าไปนี่ครับอยู่นี่ข้างหลังนี่
อืม
กินก็น้องกินก็น้อง
มากินรสน้องกินข้าวปลาแซ่บครับ <laughs> ถ้าไปกินในปลาแห้งสิแซ่บครับ ปลานี่เอาครับพี่ชิปแล้วครับพี่น้องครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>